คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง Channel อยู่นะครับผม ต้องขอโทษนะครับสำหรับท่านที่รอ เพราะว่าพอดีแอดติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็บ่ได้มาลงคลิป แต่ว่าสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มก็รู้จักตัวเลขของปู่ฤาษีนะครับ ปู่ฤาษีตาไฟหรือปู่ฤาษีกบิลมุนีนะครับผม ที่เพิ่นมาบอกแอดไว้ตั้งแต่แรกๆ เลยนะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นหลังต่องวดมาเพิ่นก็มาหานะครับ แล้วก็มาขอหลายอย่างกับแอด แอดก็บ่มีโอกาสได้ลงให้ เพราะว่าก็ติดภารกิจเนาะครับเนาะ บัดทีนี้มื้อนี้นะครับผม เลขปู่ท่านมาบอกแล้ว แอดมีเวลานะครับ ช่วงเช้า เพราะว่าช่วงบ่ายก็สิไปธุระ เดี๋ยวแอดจะลงให้นะครับ ปู่เพิ่นมาบอกไว้ มาหาแอด แอดก็เลยถามว่าปู่เป็นหยังเลขคือผิดแต้มหนึ่งตลอดเลยนะครับ ตอนแรกๆ นี่คือเข้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับผม บัดนี้ช่วงหลังมาผิดทีละแต้มนะครับ จากงวดที่แล้วนะครับผมก็ขอยินดีกับท่านที่มีโชคมีลาภนะครับ สำหรับท่านที่บ่ได้ก็ถือว่ามาเอางวดนี้แล้วกัน เพราะว่าแอดได้รับปากปู่ไว้หลายอย่างนะครับ คืนหนึ่งพอปู่มานะครับ ปู่มาหาแอด แอดถามว่าเลขเป็นหยังคือผิดแต้มหนึ่งตลอด จั่งให้ 46 ก็ออก 56 นะครับ ให้ 57 ออก 56 โอ้ย น้อยเดียวนะครับ ที่นี่เพิ่นเลยบอกว่าสาเหตุที่ผิดแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งนี่ เพราะว่าแอดบ่รับปากเพิ่นสิกินหมากกินพลูให้นะครับ เพิ่นมาขอแอดให้กินหมากกินพลู ที่นี่ก็เลยว่าถ้าแอดกินหมากให้นะครับ กินหมากให้เพิ่น ต่อไปเลขก็ต้องเป๊ะเป๊ะนะครับ เลขต้องเป๊ะเป๊ะ เพิ่นให้กินอาทิตย์ละเทื่อนะครับผม มื้อใดก็ได้ เวลาใดก็ได้ ขอให้กินหมากกินพลูให้เพิ่นนะครับ สำหรับปู่ฤาษีเพิ่นขอแอดมานะครับ แอดก็เลยตกลงนะครับ ตกลงแล้วก็ขอให้เลขเป๊ะๆ อันนี้เพิ่นมาบอกไว้ตั้งแต่คืนวันที่ 2 นะครับผม คืนวันที่ 2 ถ้าไปตรงกับเลขผู้ใดก็ต้องขอโทษนะครับ สำหรับ FC ท่านที่เบิ่งอยู่ สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มจะรู้ดีนะครับ เพราะว่าแอดลงให้ตั้งแต่แรกๆ เลย สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับผม เพิ่น พอปู่มาบอกว่าให้กินหมากกินพลูให้ แอดก็รับปาก พอรับปากว่าจะกินอาทิตย์ละเทื่อ เพิ่นเลยให้เลขไว้ก่อนนะครับ เลขไว้ก่อน คือ 832 นะครับ 832 อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับผม เพราะว่าเพิ่นให้มาบังเอิญครับ บัดนี้บังเอิญมากเลย คือไปตรง เขาบอกว่าไปตรง ผู้บางคนบอกว่าไปตรงกับเลขนายกคนที่ 32 นะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับ อาจจะผู้บางคนอาจจะมองว่าเอาเลขตัวนี้มาบ่ จริงๆ นี่เลขปู่ฤาษีเพิ่นมาบอก เลขปู่ฤาษีเพิ่นมาบอกไว้ตั้งแต่วันที่ 2 นะครับผม นี่ต้องขอโทษนะครับ ถ้าไปตรงกับเลขนายกนะครับ สำหรับท่านที่บ่มักนะครับผม ท่านที่บ่มักก็สามารถตัดเล่นได้เด้อครับผม ต้องอย่าลืมให้ตัดเล่นนะครับ 832 อาจจะตัดเล่นเป็น 83 นะครับ หรือ 82 หรือ 32 23 นี่ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะครับผม อันนี้ให้เป็นแนวทาง หลังจากตกลงรับปากกับปู่แล้ว เพิ่นก็ให้เลขไว้ แล้วเพิ่นบอกว่ามื้อวันพระเพิ่นจะมาหา แอดก็รอนะครับ มื้อวันพระ ลาวก็บอกว่าให้ซื้อหมากพลูบุหรี่ขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ซื้อหมากพลูบุหรี่ถวายปู่ฤาษีนะครับ มื้อนั้นพอวันพระที่ผ่านมา แอดก็ได้ซื้อหมากพลูบุหรี่ถวายเพิ่น พอถวายเสร็จเพิ่นก็มาให้เลขอีกชุดหนึ่งไว้นะครับ อาจจะเป็นเลขสองตัวบ่ เพราะว่าแอดขอเลยนะครับ งวดนี้แอดขอแบบเน้นๆ เลย ขอสองตัวแบบบ่ต้องเอาสามตัว เอาสองตัวแบบเน้นๆ เลย ตอนนี้เพิ่นให้แล้วนะครับ ให้แล้ว แต่ว่าแอดก็เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน นี่ EP นี้เอาเลขสามตัวของเพิ่นมาไว้ให้เทื่อแรกก่อนนะครับผม เดี๋ยว EP หน้าแอดจะลงเลขฟันธงนะครับ ที่ปู่เพิ่นมาให้ไว้เลยนะครับผม สำหรับผู้ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง Channel อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันคือเก่านะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เลขอย่าลืมตัดนะครับ อย่าลืมตัดเล่น อันนี้เป็นเลขที่เพิ่นมาให้ไว้ตั้งแต่แรกๆ เลยนะครับผม ก็สัญญากับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง Channel อยู่ แอดจะหาแนวทางที่เด็ดๆ มาให้เป็นแนวทางนะครับ ตอนนี้ที่ได้คุยกับปู่ 91 แล้วก็หลวงปู่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นให้เลขเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วล่ะครับผม เดี๋ยว EP ถัดไปเดี๋ยวจะให้ลงให้ FC เฮาได้พิจารณานะครับผม แต่ว่าสำหรับ EP นี้นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ฝากเลขของปู่ฤาษีไว้นะครับ สำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม